สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ กับครูวราพรพลศักดิ์ค่ะ ในเรื่องของการดำรงชีวิตของพืชที่เราได้พูดกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่การสร้างสารอินทรีย์นะคะต่างๆนะคะขึ้นมา โดยสารอินทรีย์ที่เราได้พูดถึงกันไปแล้วเนี่ยก็คือในเรื่องของสารอินทรีย์ที่มีความจำเป็นค่ะ มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรง เพราะว่าการที่พืชสร้างสารอินทรีย์เหล่ากลุ่มนั้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ทำไมเพื่อที่จะมีผลนะคะทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตนะคะหากสารอินทรีย์เหล่านั้นเนี่ยมีไม่เพียงพอหรือว่าขาดหายไปเนี่ยนะคะกระบวนการการดำรงชีวิตของพืชก็อาจจะเสียไปด้วยนะคะพืชก็อาจจะตายได้เช่นเดียวกันทีนี้ประเภทแรกที่เราพูดกันไปแล้วก็คือสารอินทรีย์ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช พืชทุกชนิดเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีสารกลุ่มนั้นแต่วันนี้ที่เราจะพูดถึงกันก็คือสารอินทรีย์ค่ะที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรงแล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมสารกลุ่มนี้พืชจะต้องมีการสร้างขึ้นมาด้วย อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำไมพืชจะต้องมีการสร้างสารกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูก่อนนะคะว่าในส่วนของสารอินทรีย์ที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยพืชนะคะมีการสร้างนะคะมีการสร้างสารกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะเพื่ออะไรเพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดได้นะคะ เพราะแต่ถึงแม้จะไม่ได้มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตแต่เมื่อมีการสร้างสารกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมีผลทำให้พืชเนี่ยมีชีวิตนะคะรอดต่อไปได้นั่นเองในบางตำรานะคะจึงเรียกสารอินทรีย์กลุ่มที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรงว่าเป็นสารทุติยภูมิค่ะก็คือเป็นสารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าพืชสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่ออาจจะทำเป็นการป้องกันตัวเองจากอันตรายป้องกันแบคทีเรียป้องกันเชื้อราหรือว่าป้องกันโรคพืชต่างๆนั่นเองนะคะก็จะเป็นเหมือนการเอื้อประโยชน์หรือว่าเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันให้กับพืชอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะทีนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อเป็นสารทุติยภูมิหรือว่าสารอินทรีย์ที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตแล้วนั่นหมายความว่าไม่จำเป็นว่าพืชทุกชนิดนะคะจะต้องมีการสร้างสารนี้ขึ้นมานะคะฉะนั้นเราก็เลยจะพบสารทุติยภูมิหรือว่าสารอินทรีย์ที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรงเนี่ยในพืชบางชนิดเท่านั้นนะคะมีแค่พืชบางชนิดเท่านั้นที่สร้างขึ้นมาอย่างเช่นพืชชนิดหนึ่งอาจจะมีแบบรสขมเป็นรสฝาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแมลงก็อาจจะไม่มาทานก็จะไม่ถูกทำร้ายอะไรไปแบบนี้นะคะก็คือพบได้ในพืชบางชนิดนะประโยชน์ของสารอินทรีย์กลุ่มที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คืออาจจะมีทำให้เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตนะคะรอดชีวิตได้อย่างในโครงสร้างของพืชเองที่เราเรียนกันไปแล้วว่าจะมีสารอินทรีย์นะคะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต เป็นองค์ประกอบอยู่นั่นเองนะคะ สารกลุ่มนั้นก็คือเซลลูโลสใช่ไหมคะ เซลลูโลสที่เป็นองค์ประกอบหรือเป็นโครงสร้างมาจากคาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นเองที่ให้ความแข็งแรงอยู่แล้ว ทีนี้ในพืชบางชนิดเนี่ยก็จะมีการสร้างลิกนินค่ะ ชื่อสารตัวนี้ก็คือลิกนิน จากในรูปเนี่ยถ้านักเรียนดูโครงสร้างในเซลล์พืชจะเป็นลักษณะที่เป็นแถบสีแดงๆขึ้นมานะคะ ในส่วนของลิกนินนี้เองที่พืชมีการสร้างขึ้นมา ก็เพื่อที่จะช่วยในการป้องกันเชื้อโรคต่างๆได้ ดังนั้นเมื่อพืชมีการสร้างสารลิกนินตัวนี้ขึ้นมานะคะ พืชก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ หรือว่ามีภูมิคุ้มกันให้กับพืชต่อไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ นอกจากว่าทำให้พืชเนี่ยมีชีวิตรอดนะคะ หรือว่าเป็นทำรอดต่อไปได้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือประโยชน์ของสารกลุ่มนี้ก็คือจะทำให้เกิดการแพร่กระจายพันธุ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่นพวกดอกไม้นะคะ ที่นักเรียนเห็นก็จะมีสีสันที่สวยงาม ขนาดเราเองยังชอบนะคะ แมลงก็ไม่ต่างกับเราค่ะ ก็คือชอบสีสันสวยงามพวกนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อดอกไม้นะคะ มีสีสันที่สวยงาม ดอกไม้คือโครงสร้างของพืชที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ทีนี้พอสีสันที่สวยงามพวกนี้ค่ะ มีการดึงดูดแมลงเข้ามา แมลงก็จะเป็นตัวการสำคัญค่ะ ที่ทำให้เกิดการปฏิสนธิหรือมีการผสมพันธุ์กันระหว่างเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ก็ทำให้ดอกเนี่ยมีการติดผล แล้วก็ในผลเนี่ยก็จะมีเมล็ดที่สามารถกระจายพันธุ์ไปได้เช่นเดียวกัน หรืออย่างในพวกดอกอัญชันนะคะ ก็จะมีสารสีที่เราเรียกว่าแอนโทไซยานินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง นอกจากประโยชน์ของพืชแล้ว อย่างมนุษย์เราเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำดอกไม้พวกนี้มาทำประโยชน์ต่อไปได้ อาจจะทำเป็นน้ำอัญชันหรือว่าเอามาย้อมส่วนต่างๆอะไรแบบนี้ได้นะคะ เป็นนำมาทำเป็นส่วนของสีย้อมได้เช่นเดียวกัน นอกจากสีนะคะ ที่จะช่วยดึงดูดนะคะ สารที่พืชสร้างขึ้นมาที่เป็นพวกสารสีนะคะ ที่ออกเป็นองค์ประกอบในพืชไม่ว่าจะเป็นพวกดอกที่เราเห็นได้ชัดเจนนะคะ ที่มีสีสันสวยงามเนี่ย กลิ่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวดึงดูดแมลงนะคะ ให้มาช่วยในการผสมเกสรได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นดอกไม้ที่มีทั้งสีนะคะ มีทั้งกลิ่น ซึ่งสารตัวนี้คือพืชสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะช่วยทำให้เกิดการแพร่กระจายพันธุ์ได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นลักษณะของการสร้างขึ้นมา พืชสร้างสารอินทรีย์ขึ้นมา เพื่อช่วยในการป้องกันอันตรายค่ะ อย่างตัวอย่างเช่น ในน้ำยางมะละกอนะคะ ในน้ำยางมะละกอเนี่ยนะคะ ก็ทำสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยทำให้มะละกอเนี่ยนะคะ ปลอดจากศัตรูพืชนะคะ เป็นการป้องกันอันตรายจากพวกศัตรูพืช แมลงที่จะมากินอะไรแบบนี้ หรือว่าพวกจุลินทรีย์นะคะ ที่จะทำให้เกิดโรคได้ทีนี้ในส่วนของประโยชน์ของยางมะละกอเนี่ยที่เราสามารถที่มนุษย์เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถนำมาใช้ในการหมักนะคะ หมักเนื้ออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เพราะว่าพวกนี้มันจะมีโครงสร้างต่อการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนนะคะ โปรตีนในเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้โครงสร้างเนี่ยมัน ถูกเปลี่ยนสภาพไปทำให้เนื้อหมูเนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่มนุษย์เราสามารถนำสารในกลุ่มนี้นะคะมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะตัวอย่างต่อมาคือสารคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟค่ะอันนี้แน่นอนค่ะอย่างในของพืชเองเนี่ยพืชมีการสร้างนะคะมีการสร้างพวกคาเฟอีนขึ้นมาแล้วก็มีอยู่ในกาแฟนะคะพวกนี้สารคาเฟอีนพวกนี้ค่ะก็จะช่วยในการยับยั้งนะคะการเจริญของพวกจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียต่างๆได้นั่นเองนะคะขึ้นอยู่กับว่าสามารถไปยับยั้งจุลินทรีย์ชนิดไหนได้บ้างอย่างของเราเองก็นำมาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะใช้สำหรับรับประทานอะไรอย่างนี้แก้ง่วงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมนุษย์ก็สามารถนำส่วนนี้มาใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะก็คือเป็นส่วนของการป้องกันอันตรายนะคะอย่างสารที่เราจะพูดถึงกันก็คือเราเรียกว่าแทนนินนะคะสารแทนนินเนี่ยจะพบได้ในส่วนของเซลล์พืชในเซลล์ที่เห็นว่าเป็นสีเหลืองๆหรือว่าเป็นสีน้ำตาลค่ะอย่างตัวอย่างที่ครูยกมาก็คือใบหูกวางนะคะหรือว่าตามเปลือกของ มังคุดอะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีการสะสมนะคะส่วนของแทนนินอยู่นั่นเองนะคะโดยส่วนของแทนนินเนี่ยจะมีความเป็นรสฝาดค่ะทีนี้ในการทดลองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ที่เรียนเห็นเนี่ยเขาจะมีการนำใบหูกวางเนี่ยนะคะมาสกัดโดยการต้มนะคะพอต้มเสร็จปุ๊บเราก็จะได้สารละลายนะคะที่เป็นออกสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลสีเหลืองๆสีน้ำตาลตัวนี้แล้วไป ทดลองนะคะเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกจุลินทรีย์นะคะหรือว่าพวกแบคทีเรียแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือแม้กระทั่งจากพวกสกัดมาจากพวกเปลือกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนำไปทดลองได้เพราะว่าในสารแทนนินตัวนี้นะคะเขาบอกว่าคุณสมบัติของมันหรือว่าประโยชน์ของมันเนี่ยพืชสร้างขึ้นมาเพราะว่ามันสามารถเหมือนไปฆ่าสัตว์ได้หรือว่าคือมันมีพิษสามารถมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของสัตว์หรือว่าทำให้สัตว์เนี่ยหยุดการเจริญเติบโตไปได้เลยนะคะตัวอย่างต่อมาค่ะก็คือในส่วนของน้ำมันนะคะน้ำมันหอมระเหยอย่างในกรณีของยูคาลิปตัสนะคะต้นยูคาลิปตัสเนี่ยในใบยูคาลิปตัสเนี่ยก็จะสามารถสกัดออกมานะคะเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ในส่วนของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยนะคะที่มาจากยูคาลิปตัสเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะไปยับยั้งค่ะยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชบางชนิดนะคะในบริเวณที่ใกล้เคียงได้ดังนั้นเหมือนลักษณะของเวลาที่เขาปลูกเขาจะปลูกตามคันนาใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่าตามพื้นหรือว่าตามด้านล่างของต้นยูคาลิปตัสเนี่ยจะไม่พบการเจริญเติบโตของพืชเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันนะคะเป็นผลมาจากน้ำมันหอมระเหยพวกนี้แหละค่ะที่จะไปมีผลนะคะทำให้สารพวกนี้นะคะจะหลั่งออกมาแล้วก็ไปมีผลยับยั้งนะคะทำให้พืชนะคะอื่นๆที่อยู่รอบๆข้างเคียงเนี่ยไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ อย่างเช่นพวกน้ำยางพาราเนี่ยนะคะ น้ำยางพาราที่ต้นยางพาราเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีประโยชน์ค่ะ มันมีประโยชน์กับต้นยางพารามาก ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของการปิดปากแผลนะคะ พอปิดปากแผลปุ๊บนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งนะคะ ยับยั้งของจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ และยังนะคะไปมีผลนะคะในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเปลือกไม้นะคะ การสร้างเปลือกไม้ของต้นยางพาราที่เขากรีดที่ที่โดนกรีดไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์สร้างขึ้นมาเพื่อ ป้องกันอันตรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปิดปากแผล การกระตุ้นในเรื่องของเอ่อการสร้างเนื้อเยื่อของเปลือกที่ถูกกรีดไปแล้ว แล้วก็ยับยั้งนะคะ จุลินทรีย์ที่อาจจะเข้ามาทางรอยแผลที่ถูกกรีดไปนะคะ ทีนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยนักเรียนก็จะพบว่าสารอินทรีย์กลุ่มนี้นะคะ สารอินทรีย์ที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยโดยตรงเนี่ยนะคะ พืชมีการสร้างขึ้นมานะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันตัวเองหรือเป็นเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันอีกชั้นหนึ่งให้กับพืชนะคะ ดังนั้นก็จะมีแค่พืชบางชนิดเท่านั้นที่จะมีการสร้างสารกลุ่มนี้ขึ้นมา และมนุษย์เองค่ะ ก็ได้นำประโยชน์ของสารเหล่านั้นนะคะ มาใช้นะคะ อย่างจัดอยู่ในรูปที่เป็นยารักษาโรคนะคะ หรือว่าเอามาทำเป็นสารที่ให้สีให้กลิ่นอะไรแบบนี้ หรือว่านำไปเป็น ลักษณะของการใช้ไล่แมลง อย่างเช่นเราอาจจะสกัดพวกน้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นำสามารถนำไปไล่แมลงได้ หรือสารบางอย่างที่อยู่ในพืชนะคะ อย่างเช่นที่มีรสขมอะไรพวกนี้ มันก็สามารถอาจจะใช้สกัดออกมาแล้วสามารถนำไปฆ่าแมลงได้ เป็นเป็นสารฆ่าแมลงได้นะคะ หรืออาจจะนำไปใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะ อย่างเช่นยางพารา เราก็สามารถจะไปผลิตเป็นวัตถุดิบในการผลิตยางพารานะคะ ยางรัดของถุงมือยางอะไรแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ประโยชน์ของสารอินทรีย์กลุ่มนี้นะคะ สารอินทรีย์ที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลย ยังไงนักเรียนลองไปสืบค้นข้อมูลนะคะ แล้วมาแบ่งปันกันอีกทีว่าในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยยังมีสารอินทรีย์ในกลุ่มนี้อะไรบ้างนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน